อ่ะมันเล่นไม่เหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวป้าจะตี เดี๋ยวป้าจะตีเลยล่ะ เอามาเล่นไหนหนังลงอ่ะมาหนังเล่นตรงนี้ มามามันจะเข้าตากันอ่ะมาหนังตรงนี้ มาหนังนี่หนังนี่หนังนี่มาหนังลงอ่ะแบ่งคนละน้อยอ้าวอ่าอย่าขวางนะอย่าขวาง นี่นี่นี่ป้าตีงี้เนี่ยขวางอะเล่นดีๆ ห้ามขวางได้สายตากันอ่าเออเล่นงั้นน่ะนี่เนี่ยก็ตักเทงี้นี่ ไปหากะลาเขา
อันลูกน้อยๆเห็นมันอะ
อะไร
ปลา
มันไม่มีเองมันมีแค่กะลาโต
มีได้มีตัวน้อยนี่ก็มาโตที่ก็มามีอะเราลูกเรามีเออได้เจ้าคิดโลละร้อยโลจันอะไก่กับผมกินเก็บดันเอ็นกินนะเป็น
ตั้ง
แต่เก้าขีดไม่เออ
โอ้ไม่รู้เรื่อง
รถตักดินรถตักรถตักรถตะบะ
อาจจะเทเหรอเทรถเทดินเท
รถตะบะจะเทแล้ว
เอาเทแล้ว เทแล้ว เทอีก เออ
รถตะบะเท
ไปบาลุม
อ่ะสายเนี่ย
ฟ้าทลายโจร
ป่าทลายโจร
ไม่ใช่
อ่ะตักสาย
โอเค
เอาไปไหน
เลยกิโลแล้วไปต่อกิโลละเป็นปอย
จะเอามา โน่นอะ
เอาแบ่งกันคนละอัน
อะไร
รถจะเอาอันใหญ่